จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน The Organice
ช่วงนี้โจ้มีโอกาสได้แนะนำพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับตำแหน่งหนึ่ง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญนะคะ เราเชื่อว่า founder ของหลาย ๆ บริษัทเคยทำตำแหน่งนี้มาก่อนนะคะ นั่นก็คือตำแหน่ง AE แหมคิดเลยนะคะ เอ๊ะผู้บริหารเราเคยทำตำแหน่งอะไรมาก่อนนะ AE หรือบางบริษัทก็เรียกว่าเป็นตำแหน่งเซลล์นะคะ ช่วงหลังหลาย ๆ บริษัทเริ่มใช้คำว่า client นะคะ client อะไรบ้าง มี client service นะคะ client specialist อะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ บางที่เรียกว่าเป็น customer นะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่เป็น customer เนี่ยก็คือบริการหลังการขายก็คือเขามาเป็นลูกค้าเราแล้วนะคะ ก็เลยเรียกว่าเป็น customer service นะคะ customer relationship อันนี้ก็ส่วนใหญ่เป็นหลังการขายนะคะ ตำแหน่ง AE ตำแหน่ง Sales หรือตำแหน่ง Client Specialist เนี่ยมีความสำคัญยังไงนะคะ ก็คือเป็นตำแหน่งที่จะบอกว่าเป็นจุดกำเนิดของธุรกิจก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นคนที่รู้ได้ว่าตลาด ต้องการอะไรนะคะ และเรามีความสามารถในเรื่องไหนจนทำให้เกิดเป็นใบ quotation ได้ เป็นใบเสนอราคาได้ นั่นหมายความว่าเงินเกิดขึ้นแล้วนะคะ opportunity เกิดขึ้นแล้ว ก็เลยบอกว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญนะคะ ตำแหน่งนี้หลาย ๆ บริษัทก็จะขึ้นตรงกับผู้บริหารนะคะ อาจจะไม่ได้ขึ้นตรงกับผู้บริหารทุกคน แต่อย่างน้อย ๆ ผู้บริหารสูงสุดของ AE นะคะ ก็จะต้อง report ตรงกับผู้บริหารนั่นเองนะคะ วันนี้ก็เลยเก็บ trick นะคะที่ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นที่มหาวิทยาลัยนะคะ ที่ให้โจ้ไปบรรยายหรือว่าเป็นน้องๆที่มาขอคำปรึกษาเรื่องงานเนี่ย มักจะถามเสมอว่าคุณสมบัติที่ดีของ AE เนี่ยมีอะไรบ้างโจ้เลยลองรวบรวมมานะคะ เราเรียกว่าเป็นอะไรดีเป็น AE ที่โลกต้องการดีไหม <laughs> ดูยิ่งใหญ่นะคะอ่าโอเค งั้นเราเรียกว่าเป็น AE ที่โลกโลกต้องการนะคะ มี ห้า คุณสมบัตินะคะ โจ้ลองเลือกมา ห้า คุณสมบัติของ AE ที่โลกต้องการนะคะ มีอะไรบ้าง ทักษะที่หนึ่งนะคะ ก็คือเป็นทักษะของนักการทูตนะคะ โอ้โห ฟังดูยิ่งใหญ่นะคะ เอาง่ายๆ คุณต้องพูดได้อย่างน้อยๆ สองภาษานะคะ สองภาษาที่ว่าเนี่ย ไม่ใช่ภาษาในการสื่อสารแบบภาษาไทยอังกฤษจีนอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งซึ่งเจ้าภาษาที่มากกว่าภาษาแม่เนี่ย อันนี้เป็นกำไรอยู่แล้ว เวลาคุณสัมภาษณ์งานไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็ตามนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็น AE เนี่ย เมื่อคุณเขียนไปว่าคุณสามารถสื่อสารได้มากกว่าหนึ่งภาษา อันนี้เป็นกำไรเป็นสิ่งที่เขาพิจารณาเป็นพิเศษอยู่แล้ว แต่สองภาษาที่โจ้กำลังพูดถึงนะคะ หมายถึงภาษา production กับภาษาลูกค้านะคะ อืมมันมันเป็นยังไงนะ ภาษา production กับภาษาลูกค้า ภาษา production นะคะ ก็คือคุณจะต้องอธิบายงาน ชิ้นงานความต้องการเนี้ยให้กับทีมในบริษัทได้ในภาษาของเขาเองนะคะ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ต้องอธิบายชิ้นงานเดียวกันเนี้ยให้ฟังแล้วเข้าใจได้ง่ายนะคะ กับลูกค้าเองด้วย ยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างว่าถ้าสมมุติเราไปเจอลูกค้านะคะ ลูกค้าซึ่งอาจจะเป็นการตลาดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขากำลังอธิบายสิ่งนี้ คุณลองฟังซิ แล้วคุณเข้าใจไหม ถ้าคุณเป็นคนในแวดวงดิจิทัล แล้วคุณอธิบายคำนี้ได้ในสองภาษา ถือว่าผ่านนะ ลูกค้าอาจจะบอกว่า อืม พี่อยากให้คุณมาดูแลแฟนเพจ Facebook แฟนเพจของพี่นะ แล้วก็พี่อยากให้ป้ายด้านบนของ Facebook พี่อะมีการอัปเดตตลอดเวลานะคะ ป้ายด้านบน Facebook พี่นะ แล้วป้ายนั้นน่ะ เอ่อ พี่เคยเห็นว่าหลายๆแฟนเพจเนี่ย ไอ้ป้ายเนี้ยกับป้ายวงกลมอ่ะ มันกลืนเป็นเรื่องเดียวกัน อ่า โอเค ตอนที่คุณเป็น AE คุณฟัง ป้ายข้างหลังกับป้ายวงกลมกลืนเป็นอันเดียวกัน ป้ายอะไรใน Facebook อ่า คุณคิดตามทันนะ โอเคได้ค่ะพี่ เดี๋ยวจะให้เอ่อทางทีมออกแบบมาให้นะคะ ว่าตัวป้ายด้านหลังกับป้ายวงกลมเนี่ยมันจะกลืนเป็นเรื่องเดียวกันได้ยังไงนะคะ โอเค ก็กลับมาคุยกับ production นะคะ คุยกับ production พี่คะ เอ่อ ลูกค้าอยากได้กราฟิกที่เป็น cover นะคะ cover ตัวแผ่นใหญ่อะค่ะ ตัว cover เนี่ย แล้วก็ตัวภาพที่เป็น โปรไฟล์นะคะ ตัวภาพไอคอน โปรไฟล์เนี่ย เวลาที่มีคนคลิกเข้ามาตัวที่เป็นแฟนเพจเนี่ย มันเล่าเรื่องเป็นเนื้อเดียวกัน อืม เห็นไหมคะ คำเดียวกันเลยก็คือภาพที่เป็น cover Facebook กับภาพที่เป็นภาพโปรไฟล์ของ Facebook Fanpage เนี่ย ลูกค้าเรียกว่าป้ายนะคะ แต่ในขณะเดียวกันคุณกลับมาที่ออฟฟิศสามารถบอกได้ว่าป้ายที่ว่านั้นน่ะคือภาพที่ใช้เป็น cover เนี่ยแหละคือคุณสมบัติของ A เรื่องแรกก็คือพูดได้สองภาษาก็คือภาษา production แล้วก็ภาษาลูกค้า แต่โดยส่วนใหญ่โจ้จะแอบให้ความรู้โดยการไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่าถูกสอนนะคะ ก็คือความให้ให้ทริคง่ายๆกับลูกค้า คือบางทีพอเวลาเขาพูดป้ายอันนั้นขึ้นมา เราก็เราก็พูด อ๋อ หมายถึงตัว cover ใช่ไหมคะ ป้าย ป้ายอันนั้นเนี่ย เวลาเราคุยกับทีม production นะคะพี่ เราจะเรียกว่าเป็นภาพ cover fan page แบบนี้นะคะ เขาว่า อ๋อ โอเค อ๋อ มันเรียกแบบนี้ใช่ไหม หลายๆคนก็จะแบบรู้สึกดีด้วยนะ ที่เราได้บอกเขาว่ามันเรียกว่าอะไรนะคะ นี่คุณสมบัติที่หนึ่ง พูดได้สองภาษาเป็นนักการทูตนะคะ ทักษะที่สองนะคะสำคัญมากๆเลยนะคะ และเป็นทักษะที่บอกได้เลยว่าเขาต้องมีคุณก็เพราะเรื่องนี้นะคะ ก็คือทักษะในการนำเสนอนะคะ ทักษะในการนำเสนอนี่ก็คือการ present นะคะ storytelling นะคะ ทักษะนี้นะคะ ง่ายๆ โดยส่วนใหญ่เวลาที่ โจ้จะต้องสัมภาษณ์ตำแหน่งนี้นะคะ เราจะเริ่มด้วยการบอกเขาว่าไหนลอง เล่าเรื่องตัวเองให้ฟังหน่อยสิ ไหนลองแนะนำแนะนำตัวเองให้ฟังหน่อยสินะคะ ถ้ามาปุ๊บ สวัสดีค่ะแนะนำชื่ออะไรพวกนี้ก็เป็นท่าเบสิกนะคะ แล้วก็ลองฟังดูซิว่าคุณตั้งใจฟังเรื่องราวของเขาจนจบ เรื่องที่เขาคัดแล้วนะ ว่าเขามีเวลาคุยกับคุณเนี่ย แค่ สามสิบ นาทีนะคะ โดย สามสิบ นาทีนั้นถูกแบ่งว่าเป็นเรื่องของการ introduce ตัวเองเนี่ย ครั้งแรกและอาจจะเป็นครั้งเดียวที่ได้เจอกันเนี่ย เขาเลือกที่จะเล่าเรื่องอะไรนะคะ ถ้าคุณฟังแล้วคุณรู้สึกว่า โอ้ อยากได้คนนี้มาทำงานตำแหน่งนี้จัง นั่นคือเขาเป็นนักเล่าเรื่องที่ดีนะคะ เช่นกันพอคุณรับเขามาทำงานแล้วนะคะ AE ที่มีทักษะในการเล่าเรื่องและการนำเสนอที่ดีเนี่ย จะต้องมีเส้นเรื่องที่ชัดเจนว่าวันนี้จะมาเจอลูกค้าเนี่ยต้องการอะไร และคิดเป็น sequence มาว่าฉันจะเล่าเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ แล้วก็สามารถพลิกแพลงได้ด้วยนะ ว่าถ้าสมมติเวลามันเหลือน้อยลง เขาจะรู้ว่าเรื่องไหนที่ต้องเล่าไม่เล่าไม่กลับ <laughs> สมมติผู้บริหารมาแล้วแบบโอเคมาค่ะเออพี่มีเวลาไม่เยอะนะ ตอนแรกคิดว่าอยู่ได้นาน ปรากฏเดี๋ยวพี่ต้องไปอีก meeting นึง พี่มีเวลาฟังเราแค่ สิบ นาทีเล่ามา AE ที่มีทักษะการนำเสนอการเล่าเรื่องที่ดีจะรู้ว่าเหลือ สิบ นาทีจะต้องเล่าเรื่องอะไรบ้างนะคะ ไม่เป็นคนเสียดายของนะ วันนี้เตรียมมา ยี่สิบ สไลด์ เพราะพี่เขาบอกมี สิบ นาทีวิธีการก็คือพูดให้เร็วที่สุด และยังเสนอ ยี่สิบ สไลด์ อันนี้คือวิธีที่ผิด แต่ถ้าเขาบอกว่าพี่มีเวลาแค่ สิบ นาที สไลด์ที่เตรียมมา ยี่สิบ แผ่นเนี่ย skip ฟึบไปเลยนะคะ ว่าเรื่องนี้แหละพี่ต้องห้ามพลาดต้องรู้นะคะอ่าอันนี้ก็เป็นทักษะที่สองที่สำคัญมากนะคะ ก็คือมีทักษะการนำเสนอการเล่าเรื่องนะคะ โดยเฉพาะการใช้น้ำเสียงถือว่าเอ่อเป็นทริคที่ทำให้คนที่ฟังเราอยู่เนี่ยโน้มเอียงโน้มน้าวใจได้ดีนะคะ แล้วก็ไม่หลุดโฟกัสไปจากสิ่งที่เราเล่าอยู่นั่นเองนะคะ ต่อมาทักษะที่สามนะคะ เป็นนักบริหาร โอ้โห พี่หนูเพิ่งจบใหม่เลยจะเป็นนักบริหารได้ยังไงนะคะ การเป็น AE การเป็น AE เป็นนักบริหารอะไรหรอนะคะ บริหารอยู่สามเรื่องนะคะ ก็คือเวลานะคะ บริหารเวลา บริหารคนนะคะ แล้วก็บริหารเงิน อันนี้สำคัญนะคะ บริหารเวลาคืออะไรนะคะ ทำงานต้องแข่งกับเวลานะคะ เดดไลน์เป็นเรื่องปกตินะคะ ถ้าคุณบอกว่าคุณเป็น AE แล้วรู้สึกกลัว เดดไลน์ คุณเป็นไม่ได้นะคะ คุณต้องไม่กลัวนะคะ deadline คือสิ่งที่คุณมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้ ต้องบอก ต้องบอกว่าเวลาเนี่ยแก้ปัญหาร่วมกับ Project Manager ด้วยนะ เออ ก็คือ deadline ที่ลูกค้าให้มาในบางครั้งนะคะ ก็อาจจะกำลังดีนะคะ ลูกค้าอาจจะเคยทำงานนี้มาบ่อยๆ จนรู้ว่ามันต้องใช้เวลาประมาณนี้ แต่บางครั้งนะคะ ลูกค้าเองก็ไม่ได้พอใจกับเวลากับ deadline ที่เขาได้รับโจทย์มา มันอาจจะดูฉุกละหุกกระชั้นกระทันหันมากนะคะ แต่ด้วยปัจจัยทางธุรกิจเขามีการแข่งขัน มันจำเป็นต้องใช้จริงๆนะคะ เราต้องมาหาวิธีกันแล้วล่ะว่าด้วยเวลาที่กระชั้นขนาดนั้นเนี่ย เราสามารถที่จะทำอะไรทยอยทำอะไรก่อนได้บ้างนะคะ เวลาทั้งหมดมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ แต่ทำยังไงล่ะให้บางส่วนเกิดขึ้นได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ บริหารคนนะคะ บริหารคนก็คือรับมือกับตัวลูกค้าเอง แล้วก็รับมือกับทีมข้างในได้นะคะ รู้ว่าลูกค้าแต่ละคนมีความแตกต่างนะคะ แตกต่างไม่ใช่แตกต่างแค่เฉพาะคนด้วยนะ ในหนึ่งคนเนี่ยเมื่อโปรเจกต์ต่างไป เวลาเปลี่ยนไป เขาก็เปลี่ยนได้ด้วยเหมือนกัน ดังนั้นต้องบริหารได้ว่ากับคนคนนี้ควรสื่อสารอย่างไรนะคะ เข้าใจธรรมชาติของเขา เข้าใจหน้าที่ความรับผิดชอบของเขา เข้าใจว่าเขาเป็นเจ้าของในเรื่องไหนอยู่นะคะ ก็จะรู้ได้ว่าจะต้องคุยอะไรนะคะ ต่อมาบริหารเรื่องเงินนะคะ ต้องคอยดูต้นทุน ต้นทุนในการผลิตงานนี้นะคะ ต้นทุนที่ว่าเนี่ยมันมีทั้งต้นทุนที่เป็นเรื่องเงิน แล้วก็ต้นทุนที่เป็นเวลาของแต่ละคนด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งมีค่าประเมินไม่ได้เลยนะคะ มองให้ไกลนะคะ มีรายจ่ายอะไรเกิดขึ้นได้บ้าง นี่คือทักษะการเป็นนักบริหารที่ AE ก็ต้องมีนะคะ บริหารเวลา บริหารคน แล้วก็บริหารเงินนั่นเองนะคะ ต่อมาทักษะที่สี่นะคะ ก็คือเป็นผู้มองอนาคตนะคะ ผู้มองอนาคตคืออะไรนะคะ ผู้มองอนาคตก็คือเป็นนักพยากรณ์นะคะ ก็คือมีอยู่สองเรื่องนะคะ เตรียมแล้วก็เตือนนะคะ เตือนก่อนถึงเวลา อันนี้เป็นสิ่งที่โจ้ย้ำกับ AE ที่ อาร์ จี บี เจ็ดสิบสอง ประจำเลยนะคะ ก็คือต้อง confirm meeting นะ ต้อง confirm meeting ก่อนถึงวันนะคะ หรืออย่างน้อยๆถ้าลืมก่อนถึงวันเนี่ย ในวันนั้นถ้าประชุมบ่ายก็ต้อง confirm เช้า ถ้าประชุมเช้า อย่างน้อยๆส่งไลน์ไปหน่อยก็ยังดีนะคะ เกรงใจเขาว่า เอ้ย ตื่นขึ้นมาแล้วจะโทรไปเลยก็เกรงใจนะคะ ส่งไลน์ไป confirm หน่อยก็ยังดี เดี๋ยววันนี้เราเจอกัน สิบโมงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราเจอกัน เก้าโมง เอ่อ confirm ห้องประชุมนิดนึงค่ะ เอ่อ ก็เป็นมุกในการเตือนนะคะถามว่าวันนี้ประชุมห้องนี้ตอน สิบโมงใช่ไหม อ่า ถามห้องเป็นการเตือนไปใน ไปในตัวนะคะ เตรียม support ข้อมูลนะคะ ที่จะต้องใช้ เสมอนะคะ รู้ว่า เอ่อ เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้น มองข้ามช็อตไปอีกว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นอย่างสำเร็จได้ จะต้องมีข้อมูลอะไร จะต้องมีใครที่เกี่ยวข้องนะคะ จะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ เตือนก่อนถึงเวลามองไปด้วยว่า เรื่องนั้นจะสำเร็จได้จะต้องมีอะไรบ้าง แล้วเป็นคนจัดหาสิ่งเหล่านั้นนะคะ นั่นก็คือทักษะของการเป็นผู้มองอนาคตนะคะ ต่อมาทักษะที่ห้านะคะ ก็คือเป็นนักฟังที่ดีนะคะ นักฟังที่ดีเนี่ย หลายๆคนอาจจะมองว่านักฟังที่ดีก็คือเป็นคนเงียบใช่ไหมนะคะ สำหรับโจ้เองนะ ใช่ ก็คือนักฟังที่ดีเนี่ย สัดส่วนของการเป็นผู้ฟังจะต้องมากกว่าเป็นผู้พูด แต่จริงๆแล้วนักฟังที่ดีเนี่ย เป็นนักถามที่ดีด้วยนะ ก็คือถามได้ถูกเวลา แล้วก็ปริมาณไม่มากนะคะ ฟังแล้วก็ถาม แล้วก็ทำให้คนคู่สนทนาของเรานะคะ ได้พูดคุยในเรื่องนั้นได้อย่างละเอียดได้อย่างถี่ถ้วนนะคะ นะ เอ่อ คนที่ AE มักจะต้องพูดคุยด้วยก็มีอยู่สองคนนะคะ ก็คือสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งก็คือลูกค้า แล้วก็ฝั่งหนึ่งก็เป็น production นะคะ อุปกรณ์ที่ดีของนักฟังนะคะ ก็คือสมุดจด อืม จะเป็นสมุดจด จะเป็นแอปก็ได้นะคะ จะเป็น iPad แอปใน iPad ได้หมดนะคะ จดเนี่ยมีคุณ เอ่อ มีประโยชน์อยู่สองอย่างนะคะ หนึ่งก็คือเมื่อคุณจด คุณมักจะพูดไม่เยอะ <laughs> เป็นการทำให้คุณ เอ่อ ได้ฟังนะคะ แล้วก็ไม่พูดแทรก พูดซ้อนนะคะ ใจ ใจที่ร้อน ใจที่จะคอยพูดตลอดเวลาเนี่ย อย่างน้อยๆได้ยั้งตัวเอง ได้เขียนออกมาก่อน บางเรื่องที่จะพูดออกไปเนี่ย พอได้เขียนออกมา เป็นเรื่องที่คนกำลังจะเล่าอยู่พอดี มันก็ดีกว่าเนอะ ให้ตัวเขาได้พูดออกมาดีกว่าเราพูดแทนเขา เพราะบางทีการที่เราพูดแทรก เราพูดแทนคนที่กำลังพูดอยู่เนี่ย มันก็ คือถ้าเขาไม่ ไม่ชอบใจและเราพูดแทน พูดก็ผิดอีกต่างหากเนี่ย เป็นการ discredit ตัวเรา แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เราไปพูดแทรกเนี่ย เขาเป็นคนที่นิยมชมชอบเราอยู่ เป็นทุนเดิม มี มี bias <laughs> มี bias ว่าจะชอบเราแล้วก็ฟังเราอยู่เสมอเนี่ย การที่คุณไปพูดแทรกพูดซ้อนเขาเนี่ย เขาอาจจะคิดว่าไอ้ความคิดที่ตอนแรกเขาว่าจะพูดเนี่ยมันอาจจะผิดก็ได้ แล้วเขาก็เอาความคิดของเรา เอาสิ่งที่เราพูดแทรกพูดซ้อนเนี่ย ไปเป็น บทสนทนาเป็นใจแกนหลักของเรื่องนี้ไปเลย ซึ่งอ้าวกลายเป็นว่าเขาก็เลยไม่ได้พูดในสิ่งที่เขาต้องการ แต่เราไปพูดซ้อนไปพูดแทรกเข้าไปทำให้ไม่ได้ requirement ไม่ได้เรื่องนั้นๆที่แท้จริงของการสนทนานั้นออกมานะคะ ดังนั้นแล้วการการจดช่วยได้ดีนะคะ ทำให้คุณได้ ระวังไม่ให้ตัวเองพูดแทรกพูดซ้อนนะคะ แล้วก็ทำให้คู่สนทนาเปิดโอกาสให้คู่สนทนาได้พูดในเรื่องที่เขาอยากจะพูดด้วยนะคะ เอาล่ะมาถึงทักษะสุดท้ายนะคะ ก็คือทักษะของการไม่กลัวปัญหานั่นเองนะคะ เป็นคนไม่กลัวปัญหาเนี่ยก็คือเมื่อเจอปัญหาปุ๊บ ตกใจได้อนุญาตให้ตกใจ <laughs> แต่ว่าพอตกใจแล้วยังสามารถที่จะดำเนินเรื่องต่างๆต่อไปได้ด้วยนะคะ ซึ่งปกติแล้วคนที่ไม่กลัวปัญหานะคะ พอเวลาเจอปัญหาเราก็จะทำอยู่สามเรื่องนะคะ อย่างแรกก็คือพอเจอปัญหาเราก็ต้องหาต้นตอให้เจอนะคะ พอหาต้นตอให้เจอให้ได้นะว่ากลุ่มควันเนี้ย ยกตัวอย่าง กลุ่มควันเนี้ยมันเกิดจาก เอ๊ะ ไฟไหม้ เอ๊ะ หรือว่านี่คือควันที่เป็นไอน้ำ อืม หาต้นตอให้เจอนะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือบอกความเสียหายบอกอาการได้ ก็คือ หืม กลุ่มไฟ กลุ่มควันตัวเนี้ยนะคะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นก็คือทำให้ไฟดับ ตอนนี้จะส่งผลกับอะไรบ้างนะคะ คือเครื่องใช้ไฟฟ้าใช้ไม่ได้ การสื่อสารจะถูกตัดขาดนะคะ เป็นเวลาประมาณ สอง ชั่วโมง เดี๋ยวจะหา เอ่อ วิธีการแก้ ซึ่งก็คือขั้นตอนที่สามนะคะ รู้ว่าต้องแก้ไขอย่างไรนะคะ ไฟไหม้ก็ต้องเรียก นักดับเพลิงนะคะ นักดับเพลิงจะมาถึงโดยวิธีไหนนะคะ จะติดต่อนักดับเพลิงอย่างไรนะคะ โทรที่เบอร์นี้ เดี๋ยวเขาจะมาภายใน ห้า นาที แล้วการสื่อสารทั้งหมดจะกลับมาสู่ปกติได้นะคะ สุดท้ายเลยต้องควบคุมอารมณ์ได้ดีนะคะ ในขณะที่ความเสียหายเกิดขึ้นนะคะ หน้าดูนิ่งมาก แต่ใจข้างในนี่ร้อน <laughs> แล้วก็ตกใจที่สุดในเหตุการณ์นี้เลยนะ โอ๊ยตายแล้วเกิดจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่หน้ายิ้มไว้ก่อนเลย อันนี้คือน่ารักที่สุดนะคะ ทำให้ทุกคนไม่แพนิคไปกับสถานการณ์นั้นๆนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ หก คุณสมบัติที่ทำให้คุณเป็น AE ที่โลกนี้ต้องการนะคะ หนึ่ง พูดได้สองภาษา สองภาษาที่ว่าก็คือพูดทั้งภาษาของ Production แล้วก็ภาษาของลูกค้านั่นเองนะคะ สอง มีทักษะการนำเสนอการเล่าเรื่องที่ดีนะคะ สาม เป็นนักบริหารนะคะ บริหารเวลา บริหารคน บริหารเงินที่เป็นต้นทุนกำไรได้ดีนะคะ สี่ เป็นผู้มองอนาคตนะคะ เตือนก่อนถึงเวลา support ทั้งข้อมูลแล้วก็สิ่งของที่จะทำให้เรื่องนั้นสำเร็จได้ง่ายนะคะ ห้า เป็นนักฟังที่ดีนะคะ จดไม่พูดแทรกนะคะ แล้วก็บอกเรื่องราวที่ ถามในถูกจังหวะนะคะ เพื่อทำให้คนพูดเนี่ยสามารถพูดได้หมดจดทุกเรื่องที่เขาอยากจะพูดได้ดีนะคะ หก ข้อสุดท้ายไม่กลัวปัญหานะคะ หาต้นตอให้เจอนะคะ บอกความเสียหายบอกอาการได้ แล้วก็รู้ได้ว่าเรื่องนั้นจะต้องแก้ไขอย่างไรนะคะ แถมให้นิดนึงเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีด้วยนะคะ เอาล่ะ ครบถ้วนเรียบร้อยนะคะ สำหรับ AE ที่โลกต้องการนะคะ สุดท้ายตอนนี้อยากจะฝากถึงงาน Creative Talk Conference นะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในต้นปีหน้านะคะ ก็คือเดือนมกราคม ปีนี้เราจัดวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะคะ ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ไบเทคบางนานะคะ ตอนนี้รายละเอียดออกมาเรื่อยๆแล้วนะคะ มีการเปิดตัว speaker ล็อตที่หนึ่งนะคะ ก็มี speaker ที่น่าสนใจเยอะแยะมากมาย บอกใบ้ว่าเดี๋ยวกำลังจะมี agenda นะคะ ออกมาอีกเรื่อยๆ มีผู้สนับสนุนออกมาเรื่อยๆอีกนะคะ ก็ยังเปิดรับนะคะ ทั้งการเป็นผู้สนับสนุนและผู้ร่วมงานได้นะคะ ลองดูรายละเอียดกันได้นะคะ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ที ซี สองศูนย์สองหนึ่ง ดอท คอม นะคะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ใน The Organice Podcast ตอนหน้านะคะ โจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัย Managing Director บริษัท อาร์ จี บี เจ็ดสิบสอง สวัสดีค่ะ